มาให้ประชาชนเลือกอีก อี อีพักอีพึกเสื้อแดงก็ควายสตวง เสื้อแดงก็ควายสตวงมากก็ยังอุตส่าห์ส่งมาอีกอ่ะมึงเข้าใจไหมมันจะไปชนะได้ยังไง มึงจะไปชนะได้ยังไงก่อน มันเป็นการดูหมิ่นน้ำใจประชาชน ดูถูกเหยียดหยามประชาชนมากๆว่า มึงเนี่ยเป็นตระกูลหลานอังเคิลแล้วอ่ะ แล้วก็มึงมาทำให้ประชาชนบ้านเรานี่ตายตุยไปเท่าไหร่ทหารตุยไปสี่สิบสองศพ มึงก็ยังเอาตระกูลหลานอังเคิลมาให้พวกกูกาแล้วมึงจะชนะได้ยังไงหา หาอีน้ำแดง เออ นะ จัดไปค่ะทุกคน จัดไปจัดไปจัดไป จัดไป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 นะคะ ทำไมคนกทมชอบส้มกทมนี่มันมีสามส่วน เยาวชนสิบเอ็ดล้านคนที่ voter ครั้งแรกเนี่ยอยู่ในสถาบันการศึกษาต่างๆทะเบียนบ้านมันอยู่ในกทมเยอะมากทั้งๆที่มันอยู่ต่างจังหวัดแต่ทะเบียนบ้านมันอยู่ในมหาลัย อันที่สองก็คือว่า Gen Y Gen Z มันอยู่ใน center ของพวกกลุ่ม เอส เอ็ม อี ทั้งหลาย ขณะเดียวกันเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์อะไรมาก ส่วนขณะเดียวกันเนี่ย นะ คนกรุงเทพเนี่ย เป็นคนเนี่ย อารมณ์สวิงเร็ว มึงต้องเข้าใจก่อนคนกรุงเทพเป็นคนข้อมูลเยอะแต่สวิงเร็ว แล้วชุมชนเนี่ยออกไปลงคะแนนเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาก อ่ะส่วนขณะเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่า ก็ไม่ได้หมายความว่ากรุงเทพเทขนาดไหนแล้วมันจะชนะหรือไม่ได้ข่าวว่าตอนนี้มาอันดับสามนะ ดรมารี very cute very cute very cute ดรมารี very cute ดรมอลลี่ very cute อ่ะจัดไปนะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งทุกคนอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขาจะ เขาคงจะมีการไล่นะคะนับคะแนนกันเรื่อยๆไล่นับคะแนนกันเรื่อยๆจนกระทั่งนะคะ สำนักข่าวต่างประเทศที่พรรคประชาชน ข่าวรายงานมาให้ดร.มัลลิกาทราบว่าปัจจุบันนี้สำนักข่าว สำนักข่าวต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น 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 บี ซี นู่นนี่นั่นต่างๆมาทำข่าวที่ประเทศไทยเริ่มโยกจากพรรคประชาชนที่คาดว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเท้ง ย้ายไปทำข่าวรายงานสดที่พรรคภูมิใจไทยแล้วในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีผู้สื่อข่าวรายงานสดจากที่ทำการพรรคประชาชนได้กล่าวไว้ โอเคนะคะตามนั้นนะคะอันนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานมานะคะ เธอฟังนะคะ ถึงแม้คะแนนทางการจะออกมาสรุปอีกทีตอนแปดโมงเช้าในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าประมาณสามทุ่มครึ่งโดยไม่เกินสามทุ่มพรรคการเมืองต่างๆเขาจะแถลงขอบคุณประชาชนและเขาเนี่ย จะให้พันธสัญญาแล้วล่ะโดยเฉพาะพรรคที่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเขาจะรู้ตัวกันตั้งแต่ประมาณสองทุ่มครึ่งตอนที่ดร.มัลลิกากำลังพูดอยู่เนี่ยไอตัวพรรคการเมืองเนี่ยมันเนี่ยให้คนมอนิเตอร์หน้าหน่วยแต่ละหน่วยแล้วมันรวบรวมคะแนนเช็คกันแล้วว่ามันชนะหรือไม่ชนะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไรเขาจะแถลงขอบคุณประชาชนกันหลังสองทุ่มนี่แหละและคุณก็จะรู้เลยว่าพรรคไหนชนะเลิศอันดับหนึ่งตอนนี้ภูมิใจไทยนำที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมภูมิใจไทยคะแนนกรุงเทพไม่ได้คนกรุงเทพ ไม่ได้เป็นคนตั้งรัฐบาล คนกรุงเทพประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคือมึงเป็นคนล้มรัฐบาล แต่คนกรุงเทพเนี่ยไม่เคยได้ตั้งรัฐบาลคนต่างจังหวัดต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้เวลารวมกันเนี่ยมักจะได้จัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกินคะแนนภาคเหนือภาคอีสานได้มากที่สุดพรรคนั้นจะชนะเสมอ ที่ผ่านมามันก็เลยกลายเป็นไอ้สีแดงเนี่ยมันขึ้นเสมอไงมึงเข้าใจยังเพราะว่าคนอีสานมีมากที่สุดประมาณยี่สิบสองจังหวัดหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเขตอะมากที่สุดอะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดใครครองอีสานครองภาคเหนือได้คนนั้นชนะไงมึงเข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพเนี่ยมึงเป็นเพียงแค่อะไรต่อให้มึงเลือกส้มแต่มึงก็เป็นเพียงแค่ บุคคลพลเมืองชั้นสามเข้าใจที่พูดนี่ไหม กูพูดตรงๆเลย ซึ่งหมายถึงใครซึ่งหมายถึงกูด้วยเพราะกูทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพ ดร.มัลลิกาทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพบัตรประชาชนอยู่กรุงเทพเขตดุสิตเพราะฉะนั้นก็ไปลงคะแนนแต่กูก็นะกูไม่บอกหรอกว่ากูกาอะไรกูจะไม่บอกใครเลยว่ากูกาอะไรมึงจะไม่สามารถเล็งหน้าผากกูและรู้ได้เลยว่ากูกาอะไรกูกาใครแต่กูจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์ทุกๆคนทุกๆฝ่ายตามเนื้อผ้าต่อไปโดยใช้พื้นที่ TikTok เท่าที่มีเหลืออยู่ โอเคนะคะตามนั้นค่ะ มึงจะเลือกใครก็เลือกไปเลยค่ะมึงจะดราม่าอะไรดราม่าไปเลยค่ะฉันไม่ได้ว่าเชียร์พรรคการเมืองใดเป็นพิเศษ แต่เธอก็รู้ใช่ไหมคะว่าฉันเนี่ยเคยสังกัดบ้านของฉันพรรคประชาธิปัตย์ นะคะเพราะฉะนั้นแต่ฉันก็ไม่ได้ว่าเชียร์พรรคการเมืองใดเป็นพิเศษส่วนฉันจะกาพรรคอะไรยังไงแบบไหนมันเป็นเรื่องสิทธิและเสรีภาพของฉันซึ่งฉันไม่บอกใครหนึ่งคะแนนเสียงของฉันไม่ได้ทำให้ใครชนะหนึ่งคะแนนเสียงของฉันก็ไม่ได้ทำให้ใครแพ้ดังนั้นฉันจึงไม่พูด ทุกคนสามารถใช้เสรีภาพของตนเองโดยที่ไม่ต้องอึดอัด เวลาฉันนั่งพูดก็นั่งฟังฉันได้ทุกคนไม่อึดอัด ทุกคนไม่มีใครอึดอัดจบ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะและตอนนี้ดร.มัลลิกากำลังอยู่กับพวกคุณที่ดรมอลลี่ห้าห้าห้าช่อง Channel ที่เหลืออยู่สุดท้ายของดร.มัลลิกานะคะคือดรมอลลี่ห้าห้าห้าและถ้าเกิดช่องนี้ดับให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่ตูบชื่อว่าดร.มัลลิกา Channel หรือไม่ก็รวมตัวกันที่ ดร.มัลลิกาบุญ เออไม่ใช่กี่รวมตัวกันที่ เอ่อด็อกเอ่อรวมตัวกันที่ดร.มัลลิกาช็อป นามสกุลช็อปนะดร.มัลลิกาช็อปดร.มัลลิกาช็อปดร.มัลลิกาช็อปถ้าเกิดตรงนี้โดนปิดให้รวมตัวกันที่ TikTok ดร.มัลลิกาช็อปกูจะใช้ช่องร้านแม่งเลย ก็กูบอกแล้วไงเทง กูบอกแล้วไง ขนาดมารยาทง่ายๆนะคะเทง ยืนตรงเคารพธงชาติมึงยังยืนกลางขาเอามือไขว้หลัง ไม่ใช่การเคารพไม่ใช่การที่จะรำลึกถึงบรรพบุรุษผู้เสียชีวิตดังนั้นแค่มารยาทง่ายๆที่บ้านเมืองไม่ได้สอนมึงมาโรงเรียนไม่ได้สอนมึงมาเพราะฉะนั้นมึงจึงเป็นผู้นำประเทศไม่ได้เพราะขนาดมารยาทง่ายๆกาลเทศะมึงยังไม่มีเลย โอเคนะคะดังนั้นมึงจึงเป็นไม่ได้หรอกผู้นำประเทศอ่ะขนาดอีพี่ทวยอ่ะ ยังเป็นไม่ได้เลยตอนนี้มีแฟนใหม่แล้วนะพี่ทวยอ่ะพี่ทวยบินไปอเมริกาวันนี้เรียบร้อยหลังจากที่ลงคะแนนลงคะแนนแปดโมงพี่ทวยบินเลยไปดูแลโรงเรียนให้กับลูกสาวพาลูกสาวไปเรียนแล้วก็มีแฟนใหม่แฟนใหม่ไม่รู้ว่าเป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทยหรือเป็นอะไรแต่มีแฟนใหม่แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้น พ่อของส้มเนี่ย เขารักส้มจริงหรือเปล่าล่ะเขาหนีไปอเมริกาแล้วนะจ๊ะ โอเคจ้ะ ตามนั้นแหละ มีคนบอกว่ารู้ดีไปหมดเอากูรู้ด้วยว่าเขามีหนี้อยู่สิบสี่ล้านแล้วยังไม่ได้ใช้ เขามีหนี้อยู่สี่ร้อยล้านบริษัทของเขาที่ทำน้ำมันรำอ่ะเขามีหนี้อยู่มีหนี้ของแบงก์อยู่สี่ร้อยล้านยังไม่ได้ชดใช้กูยังรู้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีเมียใหม่หรือมีแฟนใหม่มีหรือไม่มีกูต้องรู้สิขนาดหนี้สี่ร้อยล้านกูยังรู้เลยควาย ทำไมกูจะไม่รู้ล่ะ กำลังคุยคุยกันอยู่แฟนใหม่อ่ะที่ไม่ใช่แอปทักษะออนนะไม่ใช่ แฟนใหม่กำลังคุยกันอยู่ แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปจุลุกูจุลุกูจุลุกูกันอยู่ที่นิวยอร์ก แล้วที่นิวยอร์กก็มีแต่ซอมบี้อเมริกากำลังแย่เศรษฐกิจกำลังแย่ โอเคนะอเมริกาค่อนข้างอันตราย นะคะ โอเคจ้าตามนั้น ดร.มัลลิกาขออนุญาตฉลองหน้าสดหน้าและหน้าสดและสวยทุกคนฉลองหน้าสดแล้วก็สวยฉลองอะไรฉันไม่ได้ฉลองรัฐบาลใหม่แต่ฉลองฝ่ายค้านผู้นำฝ่ายค้านคนต่อไปแทง ตึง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  ท่านผู้นำฝ่ายค้านคนต่อไปแทงณัฐพงษ์ เนื่องจากเท้งและก็บางบอนบางบ่อสารพัดบางทั้งหลายนะคะมีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบประกันสังคมเพราะฉะนั้นเราจะให้เท้งเข้าสภาไปเป็นสสและเป็นผู้นำฝ่ายค้านในการไปตรวจสอบประกันสังคมตรวจสอบใครตรวจสอบกรรมการที่มาจากบรรดาพวกเสื้อส้มนั่นแหละมาตั้งเจ็ดคนกรรมการมีสิบสี่คนเจ็ดคนเป็นของมึงค่ะไปตรวจสอบกันเองก็แล้วกันนะคะประกันสังคมอ่ะเท้ง พวกกูไม่ใช่ควายนะคะพวกกูก็ไม่ได้โง่พวกกูก็กินไม่ได้กินเพราะฉะนั้นพวกกูเนี่ยใช้ TikTok กูอายุห้าสิบสามแต่กูใช้ TikTok มาสองปีขณะเดียวกันตอนที่กูเนี่ยอายุประมาณห้าสิบปีกูไม่ได้ใช้ TikTok แต่ตอนนี้กูรู้เท่าทันพวกมึงหมดดังนั้นกูใช้ TikTok มาถึงแม้ TikTok จะปิดปากกูไปสิบช่องแต่กูก็ยังฟาด กูก็ยังฟาดมึงแล้วทุกคนก็เอาคลิปดร.มัลลิกาไปเป็นมีมไวรัลเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นพวกมึงอย่ามาเถียงอย่ามาอย่ามาโทษดร.มัลลิกาว่ามึงแพ้เพราะดร.มัลลิกาเพียงคนเดียวฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆจะจะไปสู้ไอ้บางบ่อได้ยังไงกันล่ะฉันซึ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไม่มีแรงกำลังในการที่จะขี่จักรยานฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆฉันไม่สามารถที่จะชี้นำประชาชนให้ไปไม่เลือกพวกเธอได้หรอกนะฉันผู้ซึ่งไม่มีปากกาอยู่ในมือฉันผู้ซึ่งไม่ได้ใส่ชุดโพเอมนะคะฉันผู้ซึ่งไม่ได้เรียวขาเรียวฉันผู้ซึ่งไม่มีคางยาวฉันผู้ซึ่งไม่มีคางยื่นฉันผู้ซึ่งใส่ชุดโพเอมไม่ได้เพราะว่าเอวฉันไม่ไม่เอวฉันใหญ่ใส่ชุดโพเอมไม่ได้ฉันผู้ซึ่งไม่ใช่พรีเซนเตอร์ของโพเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ชุดขาวๆโพเอมที่ขึ้นเวทีไปมีสามารถชนะเลือกตั้งได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดโพเอ็มอยากจะตัดชุดให้ผู้หญิงไซส์ใหญ่อย่างด็อกเตอร์มัลลี่ได้ไปใส่ดิฉันก็พร้อมที่จะไปซื้อนะคะฉันจะไม่ใส่ฟรีแต่ฉันจะซื้อค่ะดูซิว่าฉันใส่แล้วมันจะสวยไหม ตามนั้นค่ะ จางตามนั้นค่ะ ตามนั้นค่ะ เรามีปากกาเป็นอาวุธนะคะ และเราจะใช้ปากกาเป็นอาวุธในการไปจัดการประหัตประหาร เราเดินออกไปเราใช้ปากกาเสลอค่ะคุณพี่คางยื่น ที่นั่นเขามีปากกาค่ะไม่ต้องพกไปค่ะ ได้ข่าวว่าสาวกมึงโดนจับคนหนึ่งข้อหาไปตั้งโทรศัพท์แล้วถ่ายรูปเป็นวิดีโอไปโพสต์คลิปตรงที่ตอนที่มึงเนี่ยถือปากกามึงไปกาโดนจับค่ะติดคุกหนึ่งปี ไอคนที่ถือปากกาเข้าไปในคูหา แล้วก็เอากล้องโทรศัพท์ตั้งอ่ะทำตามที่มึงบอกทุกอย่างอ่ะโดนจับติดคุกหนึ่งปีค่ะเพราะว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอีควายเสลอ อย่างไรก็ตามขอโทษนะคะ ขอโทษ TikTok ด้วยค่ะอา TikTok ค่ะดิฉันจะไม่ทำผิดกติกานะคะไปนะคะ เวลาเราร้องเพลงชาติ เราจะต้องยืนตรงเคารพธงชาติ ถ้าเกิดเราร้องเพลงชาติ แต่ว่าเราเนี่ยไปยืนเอามือไขว้หลัง หรือไม่ก็คือเวลาไปนอน และปรากฏว่าเท้าสะเอวนะคะดรมัลลิกาเห็นที่ไหนนะคะดรมัลลิกาเห็นที่ไหนหรือสาวกดรมัลลิกาเห็นที่ไหน กูบอกได้เลย กูจะไม่ไว้หน้ามึงเลยเออเราจะมาเล่นเราจะมาเล่นชักกะเย่อกันเลย กูจะไม่ไว้หน้ามึงเลย เราจะมาเล่นชักกะเย่อกันเลยนะคะ ถ้ามึงรณรงค์ร้องเพลงชาติเอามือไขว้หลังร้องเพลงชาติเอาตีนขาถ่างร้องเพลงชาติแล้วไปนอนเกลือกกลิ้ง กูบอกได้เลยนะคะดรมัลลิกาและสาวกนะคะ กูจะไม่ยอมพวกมึงนะคะกูจะไม่ยอมปล่อยให้พวกมึงทำกับประเทศชาติบ้านเมืองแบบนี้นะคะ มึงเจอกูแน่ จัดไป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  ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงขายของมาค่ะถามตอบถามตอบถามตอบต่อไปเป็นช่วงที่สองของรายการดรมัลลิกาทอล์กโชว์ ใครจะถามอะไรถามมา ผลการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อัปเดตล่าสุด อันดับหนึ่งภูมิใจไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองที่นั่ง เป็นแบบเขตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเป็นแบบบัญชีรายชื่อยี่สิบ ได้คะแนนทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสาม คะแนนปรบมือค่ะ อันดับสอง พรรคเพื่อไทยได้มาทั้งหมดแปดสิบห้าที่นั่ง เป็นแบบเขตหกสิบหกเขตหกสิบหกคนเป็นแบบบัญชีรายชื่อสิบเก้าคนได้คะแนนทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนค่ะ อันดับสามขอปรบมือต้อนรับกับผู้นำฝ่ายค้านคนต่อไป นั่นคือคุณเทง เทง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  เทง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 ตะละเลงเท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 งตะเลงเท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 ง อันดับสามขอต้อนรับผู้นำฝ่ายค้านนั่นคือพรรคประชาชนได้สสแปดสิบสามที่นั่งและเป็นแบบเขตห้าสิบหกเป็นแบบบัญชีรายชื่อยี่สิบเจ็ดได้คะแนนทั้งประเทศ สองล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย เจ็ดคะแนนค่ะ อันนี้กูก็ไม่ได้จีกูก็ไม่ได้แสดงออกอย่างออกหน้าออกตากูไม่ได้ดีใจนะคะที่ภูมิใจไทยได้ที่หนึ่งแต่กูดีใจที่เท้งได้อันดับสาม เท้งซึ่งเป็นพรรคสีส้มที่ดร.มัลลิกาอำนวยอวยยศและก็เชียร์มาโดยตลอด ได้อันดับสามพี่มอลลี่นั้นดีใจอย่างสุดซึ้ง ถ้ามันมีโล่รางวัลใดๆกูคิดว่าบรรดาว่าที่นายกรัฐมนตรีควรจะมอบโล่ให้กูนะคะถ้าไม่มีกูปราบส้มเนี่ยกูคิดว่ามันไม่กระเด็นกระดอนขนาดนี้แน่ๆนี่ขนาดปิดช่องกูไปสามช่องนะคะเนี่ยมึงรู้ไหม มึงรู้ไหมที่กูฟาดส้มเน่ากูโดนปิด TikTok ไปสามช่องเลย ต่อไปอันดับสี่สีเขียวมาไลๆตอนแรกกูก็ตกใจนึกว่าคุณพี่หมอว่าลงกูมาปรากฏไม่ใช่ เขียวนั้นเป็นเขียวกล้าธรรมนัสค่ะกล้าธรรมนัสมาอันดับสี่อันดับสี่ได้มาทั้งหมดประมาณห้าสิบเก้าคะแนน จากนั้น อันดับห้า อันดับห้าค่ะอดีตหัวหน้าพรรคกูแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีของกูเองอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาอันดับห้าอันดับห้าเป็นสส ได้รวมสิบเก้าคน สิบเก้าคนสิบเก้าคนค่ะสิบเก้าคนค่ะได้บัญชีรายชื่อสิบคนไว้ได้บัญชีรายชื่อสิบคนได้สสเขตเก้าคน รวมเป็นสิบเก้าคนได้คะแนนทั้งหมด แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปด คะแนนค่ะ ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะตามนั้นจังสั้นละค่ะ จังสั้นนะคะ จังสั้นละค่ะ จังสั้นนะคะจังสั้นนะคะจังสั้นนะคะ เธอเธอขอลำโพงหน่อยสิงานนี้ต้องใช้ลำโพงแล้วนะคะ งานนี้ต้องใช้ลำโพงค่ะ มีลำโพงไหมคะขออนุญาตเปิดลำโพงหน่อยนะคะ ทำไมล่ะ งานนี้ต้องมีลำโพงนะคะทุกคน